ดลังข้าวพิจิตรชัยชนกับโพเรือเอส โพกับโพ โพเรือเอสของเท่าจอยาบานบันควรครับ โพเรือเอสครับ ส่วนโนดกับโนดลังข้าวพิจิตรชัยเรือไอ้ช่องเมืองก้องในบ่าวคลองจานวนครับ กับคลองจานวนกับคลองจานวนกับบานบันควรกับชนกันหนึ่งลานร่องมือกับหนึ่งลานร่องมือ เออซ่องเมืองกับร่องเมืองหรือว่าโนดลังข้าวพิจิตรชัยกับ โนดลังข้าวพิจิตรชัยของในบ่าวคลองจานวนกับชนกันลานคนนี้ลานกับลานร่องมือ ชนกันหนึ่งลานนะครับคนนี้ชนกันหนึ่งลาน ราคาชนสู้ซี่กับราคาชนสู้ซี่ ชนเงินล้านนะครับคนนี้ชนเงินล้านไม่ธรรมดามิธรรมดา
มากก็มากเลย มากก็มากเลย
โนดลังข้าวจากคลองนวดนะครับ โนดนาโพจากบ้านบันควรครับ ของโซ่จอยาบ้านบันควร ฝีมือทางกูครับชนเนินลานครับชนเนินลาน โนดลังข้าวพิชิตชัยจากคลองนวลความมือ
ลักข้าวเข้าไป ลักข้าวต่อเร็ว
ไอ้โพต่อไอ้โพเป็นต่อที่แปด ไอ้โพเป็นต่อไอ้โพเป็นต่อ โนดลังข้าวอยู่ซ้าย ราคาอยู่ที่ยังอยู่ที่ไอ้โพ พันแหลสองนาทีพันแหลสองนาที นี่ แต่ว่างคลองชนวนกับบันควรกับ
เอาเมื่อโบเมื่อโบ เก้าเก้าเก้าเมื่อเอาแปดเมื่อไงนั่นแปดโบต่อนะ เอาเมื่อโบเมื่อโบ
ร่างกายเตโพนะครับร่างกายเตโพคนมาว่าเพื่อตายใกล้กล้องเหรอ แต่ว่าเดือนที่บางคนเราในต้องเวียน
เด็กเก้าต่อเบิ้ลเด็กเก้า นักกองวัดเองนะ เอาเก้าเบิ้ล
นี่รักไว้ ไอ้โป้ป้าป้ายไอ้โป้ป้าป้าย
ข้าวได้เลยข้าวได้เลย ข้าวได้ เอาแปดต่อเลยเบิ้ล ข้าวได้ เล่น ไปไปต่อสิบแปดแล้วรอบเบิ้ล เจ็ดก็ได้
จับติดกันแล้ว ไอ้ลังข้าวใจโป้ที่ไหนตอนนี้ครับ
ไม่
ผ่านไป
ไม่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 น่ากลัว
ผ่านไปที่นาทีครับ
ยับไม่น่ากลัว
ลังข้าวจับไอ้โป้
แปดจะมารอบเบิ้ล โบต่อนะ
ไอ้โป้ตอนที่แปดกันนาทีนี้ผ่านสี่นาทีกว่าๆโป้เป็นต่อแต่รอดที่ผ่านมา ไอ้โป้กับตัวนี้กับตัวที่ทุกจับอย่าง นี่ป้าบาย
ติดไข่ติดไข่ติดไข่
นี่พอรุดแรงก็ดูเดือดคนนี้พอรุดแรงก็ดูเดือด พอรุดแรงดูเดือดกับพอรุดแรงดูเดือด ไอ้โป้ก็ไปล่าง นี่ เอ้ป้าไปป้าไปโป้ป้าไปโป้ป้าไป ไอ้ลังกาไปล่าง ลังกาไปล่าง ราคาลงไปพันสองเลยครับ ราคาลงไปพันสอง ราคาลงไปพันสองแต่โป้เป็นต่อพันสอง ไอ้โป้บ้านมันควรเป็นต่อพันสองร้อย ผ่านการนาที่ราคากับราคา กลับมาอยู่ที่ เป็นอยู่ตัวต่อแล้วครับแต่ราคาลึกลงไป เป็นพันร้อยมีต่อแล้วกับไอ้โป้เป็นต่อ โป้เรือเอสกับ โป้เรือเอสตัวดำครับ
คนลอยลูก คนลอยลูก
พันรอยกับพันรอยมีรองพันนั่นนะ เมื่อปนากับเมื่อปนา
ย่าเมื่อรอบ เมื่อปนาเมื่อปนา อาจารย์ชมครับ
ครับไอ้ลังข้าวพิชิตชัยกับต้อยลังกับต้อยลัง
มันพันมันพัน มันอร่อยมันอร่อย มันอร่อยเร็ว
เมื่อพัน
ผมตามมือผมตามมือ
เบิ้ลพันนะครับราคานาทีนี้ครับ สิบเอ็ดนาทีครับสิบเอ็ดนาทีไปแล้วสิบเอ็ดนาที
มีแต่มีแต่กันตัวเองแล้วนี่ แม่สองทางคนนี้นั่นแหละ ไม่กลัวนี่เหลือนั้น เหลือนั้นไม่กลัวนี่ นี่จริง
ไปแล้วสิบสองนาทีไปแล้วสิบสองนาที
ยังยังไว้ นี่ออกไป
คนนี้จนกันล้านนะครับไม่ธรรมดาครับจนกันหนึ่งล้าน หลังข้าวมีปลายยอด หลังข้าวมีปลายยอดเทียบไป โอ้เรือเอสกันเรือเอสบอกแล้วว่ามันเรือเอส ไม่กลัว ตัวรองพันรอยทำราคาขึ้นแล้วนะทีนี้ ป้าไปเรือเอสป้าไปป้าไปป้าไปหลังข้าวโตขึ้นไป หลังข้าวโตขึ้น แลบรรยากาศปีเลี้ยงกองเชียร์ควานวัวกันมั้งครับ พันช่องเรียกร้องเลยแล้ว นี่พลักพลาดพลาดไอ้พวกก็มาพลาด ไม่กลัวไหนพวกก็ไม่กลัวไหน ไปลังอ่ะ ไอ้พวกไปลัง
เดี๋ยวเนี่ยคุณตั้งโดดเต้นเทปอ่ะไอ้ยักษ์กันไม่ กันเลย
ไปแล้วสิบเจ็ดนาทีไปแล้วสิบเจ็ดนาที จากเป็นรองสองพันร้อยนะครับตอนนี้ราคาขึ้นมาเป็นพันสามร้อยพันสี่ร้อย ก็จะโพนี้มันหัวอ่อนหัวห้าปีนะครับโพส่วนใน หลังข้าวก็บอกว่าหลายปีนะ หลังข้าวเนี่ยอายุพอต้องกว่าอะไรที่แปดปีแล้วก็บอก ไปลังเอาไปลัง โอ้เยี่ยมใจกับโอ้เยี่ยมใจ นี่ไอ้หลังข้าว หลังข้าวยังไม่ดีนะครับยังไม่ดียังอยู่ พันละสิบแปดนาทีสิบแปดนาที พันละสิบเก้านาทีพันละสิบเก้านาที อยู่ได้กับกระดูกกระวาว่านั่นกับหลังข้าว นี่ไอ้โผโผเรือไอ้ดวงอะไรไม่ใช่เรือธรรมดา นี่ ตีขึ้นไปลังข้าวตีขึ้นไป ไอ้ซ่องเมืองกับลังข้าวคลองน้นกับลังข้าวคลองน้นกล้องไหนบ่าวคลองน้น กดไปไอ้ลังข้าวลังเดินหน้าจี้ไปเลย นี่ ไอ้ลังข้าวก็มีประโยชน์จีครับ
ประโยชน์ก็มั่งได้ลังข้าว
ไอ้โพดันมา ไอ้โพดันมา ไอ้ลังข้าวตานไว้นี่ ยังอยู่กับยังอยู่ไอ้ลังข้าวยังอยู่ ทำตาจะไปอยู่นั่นแหละแต่ก็ไม่ไปนะ
ข้าวจนมันกี่บ่ชอบ
สองห้าเรียกร้อง
นี่นี่ฮะ
ยี่สิบสามนาทียี่สิบสามนาทียี่สิบสามนาที เล่นจะนิดไม่เล่นลังเลยก็ลังข้าวกับลังข้าว ปากเหี่ยวแตกเดี๋ยวเราตัวต่อกับหยิบซี่นาทีหยิบซี่นาที จะพยายามที่จะสู้แหละก็ลังข้าวแต่ตันไม่อยู่สู้ไม่ไหวกับจากกล่องนวลแพ้นะครับแพ้ กับหลับเสือสามารถกับหลับเสือสามารถโผล่เรื่อยกับโผล่เรื่อยกองเจ้าจอยาบ้านมันกวนครับ ว่าเดิมพันหนึ่งล้านหนึ่งล้าน สองหมื่นกับแล้วก็เสือสามารถกับเสือสามารถ ดับเสือสามารถกับดับเสือสามารถ จับเรือมากับนี่ลีน้อยเดียว ดกด่างเจ้าสมุทรชนกำลังซาดรายปราณี ดกด่างเจ้าสมุทรชนกำลังซาดรายปราณี ดกด่าง